Hi เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ทุกคนนี่ มีเจ้าไดโนเสาร์โอ้ไม่ใช่ไดโนเสาร์โทษทีค่ะ เป็นจระเข้ crocodile นี่สองตัวเลย มาแกะกันดูดีกว่าว่า ของเล่นชิ้นใหม่ของเราเป็นยังไงบ้าง ว้าว จระเข้ crocodile น้อยสีฟ้า Blue crocodile นี่ทุกคนน่ารักที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกันดูดีกว่านี่ ด้านล่างด้านหลังก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ปิดไว้ให้ นี่โอ้โหไล่งับไล่งับ หมุนหมุนหมุน โอ้โหอ้าวทุกคน โอ้โห แรงเร็วมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน มาดูอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะทุกคนนี่ มาเลย เราสั่งมาสองตัวพร้อมกันอ่ะ อยู่ฝั่งไหนเอ่ย นี่ ตัวนี้เป็นสีเขียว crocodile green crocodile นะคะ นี่ อ่ะ เปิด ไม่โหโคตรเท่เลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันกับเจ้า a dog อ้าว นี่ อ้าว crocodile อีกตัวหนึ่ง เล่นด้วยกันไปเลยนี่ นี่คือของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะคะ มันสามารถมีเสียงมีไฟแล้วก็ หมุนรอบตัวเองได้แบบนี้ด้วยนี่ วู้น่ารักที่สุดเลยโอ้ยไล่งับงับงับกันแล้ว อันนี้ จะจระเข้นะชอบงับคุณ นี่ว้าวโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย